Getting older.
สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับเยาทีอาคานะคะ แล้ววันนี้นะคะเยาก็มีรถยอดนิยมของทีอาคาอีกหนึ่งรุ่นนะคะ มานำเสนอค่ะ เป็นคันนี้เลย Isuzu MU-X 1.9 DA DVD ปี 2017 เลยค่ะ รถคันนี้นะคะ เป็นรถยนต์อเนกประสงค์รถครอบครัว 7 ที่นั่งที่ไปไหนไปกันได้ทั้งครอบครัวเลยค่ะ และสมรรถนะนะคะของเขาดีเยี่ยมมากๆค่ะ ขับนุ่มนั่งสบายค่ะ เราไปชมรอบคันของรถคันนี้กันเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับรถยนต์อเนกประสงค์ Isuzu MU-X 1.9 DA DVD ปี 2017 คันนี้ ทางทีอาคาเสนอราคาให้เพียง 759,000 บาทเท่านั้นค่ะ ผ่อนเพียงเดือนละ 13,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะ ถ้าหากลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่สนใจรถครอบครัวคันนี้ สามารถติดต่อได้ตามลิงก์ด้านล่างนี้เลยค่ะ หรือโทรมาที่เบอร์ 0894433774 หรือทักมาที่เพจ Facebook นะคะ รถมือ2ทีอาคาได้เลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราต้องขอตัวลากันไปก่อนค่ะ แล้วพบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ